ตอนนี้มาดูอีกตัวหนึ่งมีชิลวิ่ง ตัวนี้เป็นสารสกัดนะคะตัวเกี่ยวกับการช่วยลดน้ำหนักนะคะอาจจะมีทั้งขบวนการบล็อก อาจจะมีทั้งขบวนการเผาผลาญอยู่ในตัวเสร็จนะคะตัวนี้เป็นตัวสำคัญในการลดน้ำหนักนะคะออตอนเย็นกินเซนโอ๊ตแล้วถูกไหมคะเช้ากิน กินอะไรคะเช้า อ่าเช้ากินเนเจอร์ฟิตนะอ่าพอเรากินข้าวเช้าอ่าเราจะกินข้าวเช้าสมมุตินะเช้าตื่นมาชงเลยเหมือนชงกาแฟนั่นแหละบางคนบอกโอ้กาแฟก็อร่อยนะคะเนเจอร์ฟิตก็อร่อยอยากกินทั้งสองแก้วเลยก็ได้ไม่ว่ากันบางคนบอกว่ามันเยอะไปสองแก้วจับมารวมกันเลยเขาบอกมีคนทำแล้วรสชาติก็โอเคนะคะตัวเนเจอร์ฟิตเป็นถั่วเหลืองเหมือนคอฟฟี่เมทไปในตัวนะคะกินรวมกันก็ได้ไม่ว่ากันนะคะหลังจากนั้นกินข้าวก่อนกินข้าวมื้อเช้าเป็นมื้อหนักเนี่ยเราจะมีมีชิลวิ่งให้กินก่อนกินข้าว นะคะตัวนี้เนี่ยนะคะเป็นตัวทำมาเป็นแคปซูลนะคะทำมาจากสารสกัดถั่วขาวในถั่วขาวมีสารตัวหนึ่งที่เรียกว่าเฟซาโอลามีนนะคะสารตัวนี้เนี่ยนะคะเป็นตัวที่บล็อกขบวนการในน้ำลายในในน้ำย่อยเราเนี่ยนะคะจะมีเอนไซม์ตัวหนึ่งที่เรียกว่าเอนไซม์อะไมเลสซึ่งเอนไซม์ตัวนี้หน้าที่ของเขาทำหน้าที่เปลี่ยนคาร์โบไฮเดรตก็คือข้าวที่เรากินทุกมื้อเนี่ยหรือแป้งเนี่ยเปลี่ยนให้เป็นน้ำตาลและไขมัน เมื่อมีเฟซาโอลามีนเนี่ยมันจะไปบล็อกบล็อกไม่ให้ข้าวหรือคาร์โบไฮเดรตเนี่ยเปลี่ยนเป็นน้ำตาลและไขมันน้ำตาลและไขมันก็จะไม่สะสมเยอะอยู่ในร่างกายเราเป็นการลดน้ำหนักในด่านแรกนะคะเสร็จแล้วเนี่ยเมื่อร่างกายไม่เกิดการย่อยสลายพลังงานไม่เกิดร่างกายแต่อัตโนมัติเลยดึงพลังงานที่สะสมของเราเนี่ยเอามาใช้ก็คือดึงไอ้พวกไขมันอะไรต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมาเปลี่ยนเป็นพลังงานซะน้ำหนักมันก็ลงได้นะคะแล้วก็คุมความหิวได้เนื่องจากว่าเมื่อมันไม่เกิดการย่อยสลายโมเลกุลของคาร์โบไฮเดรตจะ ไม่ละเอียดนะคะคือจะย่อยช้าเมื่อย่อยช้ามันทำให้เราอิ่มนานเรากินมื้อเช้าพอถึงมื้อเที่ยงเราอาจจะกินอาหารได้น้อยลง น้อยลงกว่าเดิมนะคะคนอ้วนเคยกินสองจานก๋วยเตี๋ยวก็ต้องสองชามมันอาจจะลดเหลือหนึ่งหรือกินหนึ่งจานก็เหลือครึ่งหนึ่งความเบื่อนะคะไม่มีไม่เบื่ออาหารทุกคนยังมีความรู้สึกอยากกินอาหารเหมือนปกติแต่กินได้น้อยลงคือมันอิ่มเร็วขึ้นเมื่อกินได้น้อยลงน้ำหนักย่อมลงเป็นการคุมการกินที่ดีมากนะคะเพราะคนที่จะลดน้ำหนักได้ต้องกินน้อยลงนะคะไม่ใช่อดอาหารแต่กินน้อยลงโดยร่างกายรับรู้ว่าอิ่มแล้วพอแล้วไม่ใช่ไปฝืนร่างกายว่าฉันจะอดจะอดว่าฉันกลัวอ้วนอย่างนั้นฝืนธรรมชาติถึงน้ำหนักจะลงร่างกายและสุขภาพก็จะเสียนะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ธรรมชาติอีกตัวหนึ่งนะคะสารสกัดจากเพปไทด์จากถั่วเหลือง ตัวนี้นะคะเพปไทด์คือสายยาวๆจากถั่วเหลืองก็คือเป็นกรด amino acid นั่นแหละที่มันเกาะยาวตามเนี่ยนะคะก็คือกรด amino acid จากถั่วเหลืองซึ่งมันอาจจะมีทั้งกลุ่ม L-carnitine L-leucine L-acetamine พวกนี้ก็เป็นตัวกลุ่มที่เร่งการเผาผลาญที่อยู่ในถั่วเหลืองนะคะแล้วถั่วเหลืองตัวนี้ให้ฮอร์โมนได้ดีมากเพราะนั้นเนี่ยเมื่อกินตัวมีชิลวิ่งเนี่ยสิ่งที่ได้อาจจะทำให้รู้สึกสดชื่นนะคะทำให้รู้สึกสดสาวขึ้นเพราะมันอาจจะช่วยในเฉพาะคนวัยทองอาจจะช่วยช่วยในเรื่องของเพิ่มเอสโตรเจนฮอร์โมนเคยได้ยินไหมคนวัยทองให้กินน้ำเต้าหู้ ที่คนโบราณเขาว่านะคะนั่นหมายถึงว่าถั่วเหลืองเนี่ยกรด amino acid ตัวนี้มันจะช่วยเรื่องฮอร์โมนเอสโตรเจนได้ด้วยนะคะมันก็จะอยู่ในนี้เพราะว่าเขาใส่เปปไทด์จากถั่วเหลืองไว้ด้วยนะคะ นอกจากบล็อกให้อิ่มแล้วเนี่ยก็งดกันที่จะไม่ให้เกิดการเผาผลาญคาร์โบไฮเดรตเป็นน้ำตาลและไขมันนะคะ แป้งข้าวโพด ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งเป็นไฟเบอร์ที่ละลายน้ำได้ที่เราบอกแล้วเพราะนั้นกินตัวมีชิลวิ่งมันจะรู้สึกทำให้อิ่มแล้วก็ทำให้รู้สึกไม่ค่อยหิวเราจะให้กินก่อนอาหารเป็นการบล็อกขบวนการที่เดี๋ยวเราจะกินข้าวเข้าไปละเพราะนั้นจะให้กินก่อนอาหารนะคะแล้วก็จะมีแลคโตสแลคโตสอันนี้จะเป็นนมนะคะเป็นน้ำตาลจากนมนะคะก็จะเป็นตัว firm นะคะทำให้เกิดการย่อยสลายที่ดีนะคะตัวนี้ก็จะให้พลังงานเมื่อนำเอาตัวสารอาหารมาย่อยสลายแล้วพลังงานจะได้เกิดนะคะตัวนี้แล้วก็จะมีวิตซีตัวนี้จะเป็นตัวต่อต้านอนุมูลอิสระด้วยนะคะเมื่อเราน้ำหนักลงนะคะเราก็อาจจะคือเคยกินเยอะอ่ะมันมากินน้อยลงนะคะภูมิต้านทานเนี่ยมันอาจจะมีผลเพราะนั้นวิตซีจะเป็นตัวต่อต้านไม่ให้เชื้อโรคหรือสิ่งอะไรเข้าไปทำให้ร่างกายเสียระบบและในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยเรื่องผิวพรรณด้วยนะคะโดยเฉพาะวิตซีเมื่อน้ำหนักลงผิวพรรณย่อม เขาเรียกอะไรอ่ะมันก็จะเหี่ยวลงมานึกภาพออกไหมเหมือนลูกโป่งที่ตึงแล้วมันแฟบแบบผนังมันก็จะออกมาเพราะฉะนั้นเราต้องมีวิตซีช่วยทำให้ผิวเนี่ยสดใสด้วยนะคะไม่แห้งไม่เหี่ยวนะคะแล้วก็ไม่ดำตัวนี้ก็เป็นตัวเกี่ยวกับการบำรุงหลังที่จะลดน้ำหนักนะคะเอนไซม์เอนไซม์ตัวนี้สำคัญมาก มีคำถามถามว่าทำไมบางคนกินแล้วไม่ค่อยลงในขณะที่จัดเซตเหมือนกันอะไรก็เหมือนกันหมดแต่บางคนกินเหมือนกันเป๊ะแต่น้ำหนักลงดีแต่บางคนกินแล้วไม่ค่อยลงคำตอบคือในร่างกายเขาอาจจะมีตัวเอนไซม์ในสารหลั่งต่างๆน้อยนะคะเพราะฉะนั้นตัวเอนไซม์เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาทำให้ควบคุมน้ำหนักได้ดีมาก แล้วเคยเห็นบางคนไหมกินเก่งๆแต่ไม่อ้วน กินจังเลยหูดูเขากินวันหนึ่งเยอะมากน่าจะน้ำหนักขึ้นแต่ไม่ขึ้นนั่นคือสารหลั่งและเอนไซม์ในร่างกายเขาดีมากแต่บางคนเอนไซม์น้อยมันก็เลยไม่ค่อยนั่นเพราะฉะนั้นจะคนที่ลงยากเนี่ยนอกจากมีเอนไซม์ในนี้ช่วยเร่งปฏิกิริยาการเผาผลาญแล้วเนี่ย ให้ใช้วิธีช่วยมื้อเย็น มื้อเย็นแนะนำให้เขาปั่น เราไม่มีเอนไซม์เพียวๆเราเอาเอนไซม์สดๆเนี่ยที่ไม่เสียคุณภาพเลยอะทำเดี๋ยวนั้นกินเดี๋ยวนั้นนึกออกไหมเอนไซม์เสื่อมง่ายถ้าน้องคั้นน้ำส้มทิ้งไว้แป๊บเดียวเอนไซม์สลายหมดนึกภาพออกไหมโดนความร้อนก็อยู่ไม่ได้สี่สิบแปดองศามันเสื่อมแล้ว นะคะเพราะนั้นสี่สิบแปดองศายังปรุงอาหารไม่ได้หรอกเพราะนั้นเอนไซม์ที่ในอาหารจะเสียหมดน้องเอานี่เลยค่ะผักสดๆผลไม้สดๆปั่นเลยกินทั้งกากมื้อเย็นได้กากใยทำให้อิ่มด้วยได้เอนไซม์สดๆเร่งปฏิกิริยาการเผาผลาญในสำหรับคนที่ลงยากลองให้ทำดูนะคะเราขอทำแค่มื้อเดียวเท่านั้นเราไม่ได้ไปบอกโปรแกรมว่าเช้าคุณต้องกินขนมปังหนึ่งชิ้นนะคุณกินกาแฟก็อย่าใส่นมใส่คอฟฟี่เมทนะคุณต้องกินผลไม้ครึ่งซีกแล้วเราไม่มีจำกัดตรงนั้นเราให้คุณกินตามสบายแต่เราขอมื้อเย็นมื้อเดียวสำหรับคนที่ลงยากขอให้คุณพยายามทำตรงนี้เป็นเอนไซม์สดกินซะแล้วน้ำหนักจะลงดีขึ้น โอเคไหม นะคะนำไปแนะนำลูกค้าที่มีปัญหาลงยากลองใช้ดูเพราะเราเคยมีลูกคนที่ปั่นแต่เอนไซม์สดๆกินโดยที่ไม่กินอะไรเลยน้ำหนักเด็กคนนั้นนะคะเท่าที่เจอเนี่ยนะคะเด็กน้ำหนักประมาณแปดสิบเพิ่งอยู่มหนึ่ง อ้วนมากคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่รู้จะเอาไปลดตรงไหนสุดท้ายเนี่ยมีคุณครูคนหนึ่งบอกว่าให้ไปเอาผักเนี่ยผักพังตุ้ง หรือผักคะน้าหรือผักบุ้งอะไรก็ได้นะคะมาปั่นกินตอนเย็นเด็กเขาก็เลยไปขอเงินคุณพ่อคุณแม่มา เมื่อได้เงินมาเขาก็ไปซื้อผักแล้วก็ให้คุณแม่ช่วยปั่นให้กินทุกเย็นเชื่อไหมสามเดือนเท่านั้นเด็กคนนี้ลงสิบหกกิโล กินแค่ตัวปั่นผักผลไม้เท่านั้นในมื้อเย็นสิบหกกิโลเพราะเอนไซม์ช่วยเร่งปฏิกิริยาการเผาผลาญแล้วมื้อเย็นเป็นมื้อที่ได้ไฟเบอร์เยอะเด็กก็ไม่หิวมากคุมมื้อเย็นได้น้ำหนักก็ลงเพราะฉะนั้นเอาไปแนะนำเสริมกับคนที่กินชุดลดน้ำหนักเราแล้วลงช้านะคะลองดูนะคะตัวนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยได้นะคะ ทีนี้มาดู การอะไรก็แล้วแต่ที่กินเข้าปากไปเนี่ยนะคะทุกคนจะกลัวและทุกมันก็จะมีผลต่อระบบร่างกายทั้งสิ้นนะคะเพราะฉะนั้นเวลาแนะนำลูกค้าเนี่ยต้องดูด้วยคุยกับเขาสักนิดนึงว่ามีโรคภัยไข้เจ็บอะไรไหมคนไหนที่มีโรคภาวะความดันโลหิตสูงแต่รักษาดีนะคะมียากินควบคุมได้อยู่ในการดูแลของแพทย์ แล้วน้ำหนักไอ้แล้วความดันคุมได้ย่อมกินตัวลดน้ำหนักได้โดยให้สังเกตอาการถ้ารู้สึกอาการผิดปกติให้หยุดหรือกินลดน้อยลงแต่ถ้าไม่เป็นอะไรก็กินได้นะคะคนไทรอยด์เป็นพิษเนี่ย น่าจะกินได้ในคนที่ไทรอยด์เป็นพิษดีแล้วแต่ขณะไทรอยด์เป็นพิษเนี่ยนะคะขณะเป็นเนี่ยมักไม่อ้วนก็คงไม่มากินของเราแต่ถ้าคนที่กิน ยาจนกระทั่งไทรอยด์ดีขึ้นเนี่ยนะคะให้เริ่มจากหนึ่งและสองดูนะคะถ้าเริ่มรู้สึกมีปัญหาเรื่องใจสั่นหรืออะไรก็ให้หยุดแต่ถ้าไม่มีก็กินได้เพราะคนที่เป็นไทรอยด์เนี่ยพอไทรอยด์ดีขึ้นน้ำหนักมากขึ้น